ว่าแล้วแล่นยากยากว่าลูกปลาคือมันหยังหนอ
บอกยายน้อยสู้ๆ ยายน้อยสู้ๆ ตะวันสู้ๆ
โอ้
ยายน้อยสู้ๆ ตะวันสู้ๆ บอกแล้ว สู้ๆ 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 บอกแล้ว
แค่นี้ แค่นี้
พี่รัดมาหานาคิน
เอานี่ ออกมา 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 มา เออ เออ
เดี๋ยวเปล่าขึ้น เดี๋ยวเปล่าขึ้นเนี่ย เออ ผมเอาอีกก่อน นั่นละดีว่ะสิ
ขี่ก็นอน
อยู่ไหนฮวก อยู่ไหนฮวก
เดี๋ยวสองถือว่า
มีแต่ขี้ดังเฮียเถอะพิน
เออ เฮียคือหลายแต่รอบนี้ มันเสียบ่หลาย
โอ้ มีฮวกอยู่ มีฮวกอยู่
เอ้า คือจะขึ้นทางตะนะ
ฮะ
เอาขึ้นทางตะนะ บ่ขึ้นทางสิเจ็บได้บ่
เฮ้ยวัน
เออ
เขาสอนไปแล้วสอนกลับแห่งถืกเด้
พี่
เออ
พี่ มากว้างๆ มากว้าง
นาคินถอย นาคินถอยหลังมาอีก
เก็บเป็นไหม
คินถอยหลังมาดูอีก
เก็บเป็นไหม
เปิดพะแยงออกเนี่ยมาเห็น
เก็บเบิดแล้วบ่
โอ้โห
กล้องนั่น
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
เห็นไหม
โอ้โห
โอ้
โอ้โห มื้อแลงเราไปกินป่นฮวก
เห็นไหม เห็นไหม
มื้อแลงเราไปกินป่นฮวก